นี่ค่ะไปแลกกันค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเขาจับมือเครือข่ายวิจัย จัดงาน พี เอส ยู Research Expo and Innovation Showcase สองพันยี่สิบสอง ดันงานวิจัย นวัตกรรมต่อยอดเชิงธุรกิจค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักวิจัยและพัฒนาอุทยานวิทยาศาสตร์และเครือข่ายวิจัยภูมิภาคภาคใต้จัดงาน พี เอส ยู Research Expo and Innovation Showcase สองพันยี่สิบสอง เพื่อสร้างความเข้าใจในองค์ความรู้เรื่องทุนวิจัย ทิศทาง การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ การสร้างมาตรฐานของการวิจัยสู่การประกอบธุรกิจ รวมถึงเป็นการสร้างกลุ่มเครือวิจัยขออภัยค่ะ เป็นการสร้างกลุ่มเครือข่ายวิจัยนะคะ แล้วก็เครือข่ายผู้ประกอบการที่มีการบูรณาการกันมากขึ้นโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์พิเศษ ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรื่อง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวง ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงาน ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
รองศาสตราจารย์พิเศษดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองบอกว่างาน พี เอส ยู Research Expo and Innovation Showcase สองพันยี่สิบสอง เป็นการสร้างความเข้มแข็งทางด้านการวิจัยและก็นวัตกรรมของมหาวิทยาลัยในภาคใต้นำงานวิจัยและก็นวัตกรรมเนี่ยไปต่อยอด ตลอดจนสามารถนำไปพัฒนาระบบอุดมศึกษาภายใต้นโยบายและยุทธศาสตร์ของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมทั้งสี่ด้านทั้งความเข้มแข็งด้านการพัฒนาผลงานวิจัยอันจะนำไปสู่การพัฒนากำลังคนตอบโจทย์ความท้าทายของประเทศด้วยการพัฒนาศักยภาพงานวิจัยเพื่อนำไปต่อยอดในเชิงอุตสาหกรรม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยค่ะ
ภายในงานนะคะก็มีการเสวนาพิเศษค่ะ ภายใต้หัวข้อ The Future of Research and Innovation in the Post-โควิด ไนน์ทีน World การเสวนาออนไลน์เรื่องมาตรฐานกับงานวิจัย พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานวิจัยและนวัตกรรม กับการปรับตัวของมหาวิทยาลัย สงขลาโมเดล วทน กับโมเดลการผลิตการผลิตผักอินทรีย์การพัฒนานวัตกรรมในการนำไปสู่การต่อยอดเชิงธุรกิจการประกวดนวัตกรรมสงขลานครินทร์ค่ะ
อืม
การประกวดผลงานวิจัย การจัดตลาดนัดผลงานวิจัยออนไลน์ และก็การจัดนิทรรศการขนาดย่อมด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นการต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์หรือว่าการพัฒนานวัตกรรมสู่การบริการให้กับสังคมนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ